ประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงกรณีของนายเอ็มที่ก่อคดีฆ่าลูกของตัวเองไปหลายคนเนี่ยนะคะเกิดคำถามแรกขึ้นมาก่อนว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายเป็นฆาตกรต่อเนื่องด้วยหรือไม่นะคะคดีใหญ่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้ก็คือกรณีของแอมไซยาไนด์หรือก่อนหน้านั้นที่แทบจะเรียกว่าเป็นตำนานคือสมคิดพุ่มพวงเนี่ยชัดเจนว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องแต่ของเอ็มต่างออกไปเพราะอะไรมาดูกันก่อนว่าลักษณะของฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยนะคะปกติแล้ววิธีการฆ่าเนี่ยเหยื่อจะต้องถูกฆ่าด้วยวิธีการเหมือนกันทุกรายวันเวลาสถานที่อาจจะต่างกันแต่วิธีการจัดการเหยื่อต้องเหมือนกันนะคะและจะเป็นการฆ่าโดยไม่มีเหตุผลค่ะเหยื่อกับคนร้ายอาจจะไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันเลยไม่เคยโกรธแค้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะและที่สำคัญนักอาชญาวิทยาบางท่านบอกว่าส่วนใหญ่เหยื่อต้องไม่ใช่คนในครอบครัวด้วยนะคะส่วนที่สามคือจะต้องมีแผนฆ่ามาเลยค่ะวางแผนมาเลยว่าอยากจะฆ่าคนลักษณะแบบไหนเช่นเน้นไปเลยว่าเป็นสาวประเภทสองเน้นไปเลยว่าต้องเป็นผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนขายบริการหรือเลือกเหยื่อเฉพาะที่เป็นเด็กนะคะก็จะมีลักษณะจำเพาะของเหยื่อที่ตัวเองเลือกด้วยนอกจากนี้ค่ะส่วนที่สี่ก็คืออาจจะมีปัญหาทางจิตค่ะอย่างเช่นภาษาที่เรามักจะได้ยินทางจิตเขาเรียกว่าไซโคพาสนะคะก็คือว่ามีบุคลิกภาพที่ผิดปกตินะคะหรือต่อต้านสังคมหรือทำผิดแล้วไม่รู้สึกว่าผิดอาการผิดปกติทางจิตทั้งหมดที่พูดมาหรือไซโคพาสที่ว่านี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าข่ายที่เรียกว่าเป็นโรคจิตหรือมีอาการทางจิตเภทนะคะก็คืออาจจะพูดง่ายๆว่าฆาตกรต่อเนื่องเป็นไซโคพาสได้ไหมได้คือมีบุคลิกภาพต่อต้านสังคมแต่ยังไม่เข้าข่ายถือเป็นคนโรคจิตหรือเป็นคนบ้าในภาษาของคุณหมอนะคะเพราะนั้นเนี่ย คนที่เราเห็นปกติอยู่ข้างบ้านเราขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์มากับเรายิ้มแย้มทักทายปกติเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้ไหมเป็นได้ค่ะส่วนที่ห้าคืออะไรมีการฆ่าเหยื่อตั้งแต่สามรายขึ้นไปแปลว่าเริ่มมีการฆ่าต่อเนื่องแล้วนะคะเพราะนั้นที่บอกว่าทำไมของนายเอ็มจึงต่างกับแอมไซยาไนด์จึงต่างกับสมคิดพุ่มพวงก็คือถ้าเราดูคุณลักษณะทั้ง สี่ห้า ข้อที่ว่ามานี้เนี่ยเอ็มมีทั้งส่วนที่เข้าและไม่เข้านะคะวันนี้นักอาชญาวิทยายังตอบไม่ได้เลยค่ะว่าตกลงเอ็มคือฆาตกรต่อเนื่องหรือไม่แต่สิ่งที่จะตอบได้และเป็นหัวใจของวันนี้ว่าเขาจะต้องรับโทษหนักขนาดไหนคือเขามีอาการทางจิตหรือเขาบ้าไหมมาดูกันก่อนว่ากรณีของคนที่มีอาการทางจิตเนี่ยผลทางกฎหมายถ้าไปก่อคดีอาญาจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมปกติหลักการคือถ้าป่วยจิตนะกระทำผิดอาญาเนี่ยมีความผิดแน่นอนนะคะเช่นเป็นบ้าแล้วไปฆ่าคนความผิดมันเกิดขึ้นแต่กฎหมาย ยกเว้นโทษให้พูดง่ายๆก็คือทำผิดแต่ไม่ต้องรับโทษนะคะไม่ต้องรับโทษก็ต้องมาดูว่าเป็นยังไงอ่ะกรณีที่เขาป่วยจิตใช่ไหมคะไปกระทำความผิดต้องดูขณะกำลังทำผิดเช่นฆ่าคนขณะที่ฆ่าขณะเอามีดแทงขณะที่เอาไม้ทุบหัวเนี่ยเขาจะต้องไม่รู้ผิดชอบชั่วดีแล้วหรือไม่สามารถบังคับตัวเองได้เลยสุดท้ายก็คือว่าไม่ต้องรับโทษทางอาญาเลยส่งตัวไปรักษาค่ะก็เลยมักจะมีคำพูดที่ว่าแกล้งบ้าเพื่อให้พ้นผิดนี่แหละค่ะแต่ว่าสุดท้ายอ่ะหลักการทางกฎทางกฎหมายเนี่ยก็จะต้องฟังหลักการทางการแพทย์ซึ่งมันตรวจพิสูจน์ได้อยู่แล้วกับอีกกรณีนะคะเช่นกึ่งกึ่งค่ะกรณีที่ก่อเหตุแล้วยังพอรู้รับผิดชอบอยู่บ้างหรือพอจะบังคับตัวเองได้บ้างแต่ยังทำเนี่ยนะคะสุดท้ายปลายทางก็อาจจะต้องรับโทษแต่ไม่ได้รับโทษเต็มรับโทษน้อยลงข้อมูลส่วนนี้ไปสอดคล้องกันกับอาจารย์กฤษณพงษ์ภูตระกูลนักอาชญาวิทยาที่มองกรณีของนายเอ็มนะคะว่าขณะกระทำผิดเขามีการวางแผนที่จะอำพรางศพลูกด้วยแบบนี้ไม่น่าจะเข้าข่ายว่าเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตนะคะฟังเสียงของอาจารย์ค่ะ
สมมตินะครับพบว่าเขามีความปกติทางจิตดี นั่นหมายความว่ามีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเพราะดูจากพฤติการเนี่ยมีการนำศพน้องเนี่ย พาไปอำพราง อำพรางศพพูดง่ายๆประการสำคัญคือนำศพเนี่ยใส่รถและขับรถไปเป็นร้อยกิโล ซึ่งถ้าคนมีความผิดปกติทางจิตตรงนี้จะทำไม่ได้นะครับ จะไม่สามารถจะวางแผนได้อันนี้มีการวางแผนมีการเตรียมการเพราะว่าต้องนำถุงดำอีกต้องไปซื้อปูนมาไปโบกปูนอีกรอปูนแห้งทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นขั้นเป็นตอน ปกติคนไข้จิตเวช จะบอกว่าตัวเองปกติ
คือพูดง่ายๆปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่มีอาการทางจิตหรือคนบ้าเขาจะบอกฉันไม่บ้าเพราะนั้นอาจารย์บอกอันเนี้ยถ้าเป็นคนที่ทำคดีไปแล้วแล้วมาบอกว่าตัวเองมีอาการทางจิตเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่แล้วแถมวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนด้วยทีนี้เจ้าตัวบอกว่าอาจจะพลั้งมือฆ่าลูกไปเพราะว่าลูกเนี่ยร้องไห้เสียงดังเนี่ยมันมีผลในเรื่องของบทลงโทษนะคุณผู้ชมเพราะอะไรกรณีการฆาตกรรมที่อาจจะเกิดจากการพลั้งมือฆ่าคนตายหรือไปทำร้ายโดยไม่ตั้งใจแล้วเขาเสียชีวิตเนี่ยโทษเนี่ยมันคือจำคุกสิบห้าปีเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าเจตนาฆ่าจงใจมาฆ่าเขาเลยเนี่ยโทษมันจะหนักขึ้นก็คือเริ่มตั้งแต่สิบห้าปีไปจนถึงประหารชีวิตแต่ดอกจันนะคะคดีนี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นการเจตนาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนให้ดูเลยค่ะหรือฆ่าโดยทารุณโหดร้ายเข้าข่ายบทหนักนะคะก็คือโทษประหารสถานเดียวโทษเท่าฆ่าพ่อแม่นะคะเพราะนั้นต้องพิสูจน์แล้วค่ะว่าคดีนี้เจตนาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือโดยทารุณโหดร้ายหรือไม่แต่สุดท้ายนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของปัญหานี้มันมาจากความรุนแรงในครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่เมื่อไม่พร้อมสุดท้ายก็ไปลงเอากับเด็กนะคะแล้วพอมาจบที่ปลายทางว่าเมื่อถูกจับลงโทษแล้วต่อให้เจอโทษประหารชีวิตก็แลกด้วยชีวิตไม่ได้อยู่ดีเพราะเด็กที่บริสุทธิ์ไม่สามารถฟื้นคืนกลับมาได้แล้วนะคะนี่คือทั้งหมดของซัดทุกความจริงในวันนี้